วันนี้เราพาพี่น้องชาวค่ายกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกรุ่น 2 นะคะ
ค่ะ
มาที่แปลงพ้นทุกข์นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 5 ของค่ายแล้วค่ะ
ค่ะวันที่5ของค่ายนะคะ
ค่ะ
เรามาดูกิจกรรมที่พี่น้องเราทำกันนะคะวันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรคะน้องหลิว
ค่ะ อาจารย์
ปล่อยน้ำเข้ากลางร่อง
พาให้พี่น้องชาวค่ายเรียนรู้การปรับระดับน้ำนะคะก็ซึ่งแปลงที่เห็นด้านหน้านี่คือเป็นแปลงหอมกับกระเทียมนะคะ
อือฮึ
มีปัญหาในการรดน้ำเพราะว่าหนึ่งแปลงใหญ่เกินไปนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ร่องน้ำที่เราทำไว้เนี่ยน้ำไม่ซึมเข้าแปลงค่ะ
แม่ปล่อยน้ำ
เมื่อวานอาจารย์ก็เลยพาปรับระดับน้ำนะคะว่าก็คือให้ขุดร่องเข้ามาใกล้มากขึ้นนะคะเพื่อจะให้น้ำเนี่ยเข้าไปในแปลง
ค่ะ อือฮึ
แล้วอาจารย์ตอนแรกอาจารย์ท่านบอกว่าจะให้น้ำล้นเข้ามาท่วมแปลงให้รถแปลงเขาจะปิดนะคะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอปฏิบัติจริงมันไม่ได้อย่างที่คิดค่ะพี่จันเจ้า
ค่ะ
เพราะว่าความสูงความต่ำของแปลงไม่เท่ากัน
ค่ะ อือฮึ
อย่างแปลงแรกที่พี่จันเจ้ากับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นนะคะ
ค่ะ
คือด้านหน้าน่ะแปลงสูงแต่ด้านหลังค่ะแปลงต่ำน้ำจึงล้นไปเฉพาะด้านหลังแต่ด้านหน้าไม่ล้น
อือฮึ ค่ะ
อาจารย์ก็เลยทดลองให้ทำเป็นคลองไส้ไก่ตรงกลางค่ะ แล้วก็เอาเสียมเจาะเจาะเจาะเพื่อจะให้น้ำเข้าไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นการเรียนรู้กับอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์พร้อมๆกันเลยนะคะว่า
ก็เรียนรู้ร่วมกันนะ
จะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้พี่น้องก็กำลัง ช่วยกันนะคะทำระดับน้ำใหม่ใช่ไหมคะทำคลองไส้ไก่ใหม่เพื่อที่จะให้เข้าไปยังแปลงหอมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะบรรยายนะคะ แต่ว่าไปมาอาจารย์บอกปฏิบัติจริงเลยดีกว่าพอปฏิบัติจริงจะได้เห็นปัญหาด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ว่าต้องปรับตรงไหนแก้ยังไงนะคะ
อื ม
ก็ทำไปปรับไปเหมือนที่อาจารย์บอกค่ะ
ค่ะ
รุ่นนี้โชคดีนะคะ เป็นรุ่นสุดท้าย
อะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้าย
ของปีแล้วก็เป็นรุ่นที่อาจารย์บอกว่า พอดีจริงๆเราจะจัดค่ายรอบ3นะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 นะคะ ก็ทำให้ยกเลิกค่ายไป
ค่ะ
แล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่ได้มาเรียนรู้กับอาจารย์ด้วยตัวเองนะคะ
อืมค่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านที่มาไม่ได้ก็ติดตามทางสื่อได้นะคะ แล้วก็จะอัดวิดีโออัดคลิปได้นะคะเพราะว่าตอนนี้อาจารย์หมอเขียวกับ พระครูสมณโพธิรักษ์นะคะ ก็เน้นเรื่องทำอาหารหนึ่งในโลกกสิกรรมจึงเป็นหนึ่งสำคัญที่ทำอาหารให้กับทุกคนในโลกด้วยนะคะ
ค่ะ
เมื่อเช้าอาจารย์ตั้งชื่อรุ่นนี้ว่ารุ่นฉลองหนาวนะคะ
ฉลองหนาวใช่ค่ะฉลองหนาว
เพราะเมื่อเช้าพี่จันเจ้า
<chuckles>
เราเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปวัดที่ศาลานะคะ
4 องศา
4 องศา
<chuckles> นี่คือกิจกรรมดีๆวันนี้นะคะพี่น้องผู้เข้าค่ายรวมทั้งจิตอาสานะคะแล้วก็ท่านอาจารย์หมอเขียวก็
ค่ะ
ช่วยกันนะคะในการปรับระดับน้ำ
แต่ทีนี้โดยระบบที่เราผันน้ำเข้าไปเนี่ยมันโดยระบบทั่วไป มันหนาแล้วมันผันน้ำเข้าไปไม่ได้การจะผันน้ำเข้าไปเนี่ยมัน เข้าไปได้ไม่ทั่วถึง ตอนนี้แต่ละท่านก็เดี๋ยวก็ช่วยกันผันน้ำเข้าไปโดยเราจะดินป้อๆให้สูงขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นเหมือนร่องแล้วก็เอาพลาสติกปูมันวิ่งเข้าไปแล้วก็ทำเป็นน้ำหยดไปเป็นระยะระยะ
ครับล้นครับล้นแล้ว
ทีนี้พอไปถึงนี่นะเราทำแบบนี้ไปแล้วเจาะรูเป็นระยะน้ำจะซึมลงไปเลี้ยงพืชเรา จบ ง่ายไหนเสียมมาเดินสิเสียมมาเดินสิ เนี่ยด้ามเสียมก็ได้ใช้ตัวเสียมก็ได้เนี่ยเจาะไปเลย เจาะเป็นจุดๆไปเลย ง่ายๆเสียมก็ได้อะไรก็ได้เนี่ยเจาะไปเป็นจุดๆแล้วน้ำมันก็จะไม่อะไรมาก เจาะไปเป็นจุดๆเลยอย่างเงี้ย มันจะมีน้ำซึมลงไปได้ตามจุดที่เราเจาะ ค่อยๆทำไปไม่เป็นไร โอเคถ้างั้นเราค่อยๆทำร่องก่อนจะปล่อยน้ำเข้าไปซึ่งเลยมันเราทำเข้าที่เดียวง่ายกว่าเยอะเลย จะรู้วิธีแล้ว ใช้วิธีน้ำหยดไปจุดๆๆไป พาตรงกลางไปเลยเดี๋ยวเขาก็หยดกระจายไปทั่วเอง ตอนนี้ตกลงตอนนี้อาจารย์พบนวัตกรรมใหม่ <laughs> อีกแล้ว ท่านผู้ชม <laughs> คือ เราจะลดน้ำง่ายกว่าเดิมดีกว่าเดิมอีก ง่ายกว่าเดิมดีกว่าเดิมประหยัดน้ำกว่าเดิมอีก ตอนนี้เราเจอวิชาประหยัดน้ำกว่าเดิมคือน้ำหยด เนี่ยทฤษฎีนี้คือน้ำหยด apply ใช้พลาสติกแทนแล้วมันไหลไปแล้วทีนี้มันประเด็นตรงว่าเราไม่ได้ต้องการเอาน้ำเข้าไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นน้ำที่มาเยอะๆเนี่ยเราจะปล่อยออกข้างหมดเลย แล้วเราต้องการเอาเข้าเท่าไหร่เราก็แบ่งเข้ามา เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีน้ำมากวน ในนี้อีกเยอะ แล้วพื้นที่ตรงนี้จะปลูกได้อีกเยอะเลย
อ๋ออันนี้ทำเป็นแปลง
ใช่ข้างล่างเนี่ยเป็นแปลงผักแปลงอะไรได้อีกเยอะเลยปลูกอะไรได้อีกเยอะเลยเพราะอาจารย์ไม่แคร์เลยอะไรจะพังไม่พังตอนนี้ข้างล่างนี่เราปลูกพืชเลย ตอนนี้ข้างล่างนี่จะเป็นที่ปลูกพืชทั้งหมดเลย สบายเลยทีนี้นะโอ้โหได้ที่ปลูกพืชอีกเยอะเลยบานเลยทีเนี้ย ได้ที่ปลูกพืชอีกบานเลย ฮะทำไม่ถูกเหรอ เดี๋ยวทำให้ดู มาค่อยๆทำไปทีละส่วน
ว่าตรงนี้จะไม่มีร่องน้ำเลย
อ๋อจะไม่มีร่องน้ำนี่จะไม่ต้องเป็นร่องน้ำอีกต่อไปกลายเป็นร่องผัก
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาทำกิจกรรม
เจริญธรรมค่ะ
ก็ดีครับร่วมแรงร่วมใจครับ เหนื่อยหน่อย แต่ว่าได้งานครับ ผมไหม
อาจารย์แม่คะเป็นยังไงบ้างคะ
สอบถามคุณอาค่ะ
ที่ทำมา2 วันแล้วแปลงนี้ ได้มีความเห็นเป็นยังไงคะว่าวิธีการอย่างนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าไม่เคยเห็นนะครับ ก็เป็นวิธีการจัดน้ำอีกแบบหนึ่งที่ดูแล้วมันก็ไม่ลำบากนะครับ
แต่ต้องทำเป็นหมู่
ใช่ต้องมีหลายคน
ทำคนเดียวไม่ได้
ใช่
ค่ะ คิดว่าการจัดการน้ำเนี่ย สำหรับเกษตรกรที่เขาไม่มีความรู้เรื่องแบบนี้เลย ถ้าเขามาเรียนรู้จะยากไหมคะ
คิดว่าไม่ยากนะถ้ามาเรียนรู้ ครับ
นี่ชื่อคุณลุงบุญธรรม
มีตัวอย่างให้ดู ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นความรู้สึกของพี่น้องชาวค่ายนะคะ
ค่ะ
ที่มาเรียนรู้กับเราในค่ายนี้นะคะ
เจริญธรรมค่ะ
โอ้มี2 นิ้วด้วยนะ
ค่ะ
สู้ไง2 นิ้วอ่ะ
ค่ะ
เอาใครปลูกมาเลยใครปลูกมาเลย เอาเฉพาะที่ปลูกได้นี่แหละ ใครเข้าไปไม่ได้อย่าเพิ่งเข้า สับเฉยๆพอเลยซับๆเลยแล้วก็ ถอยมาเรื่อยเลย
หอมแปลงผาสุกเอ๊ะ
พ้นทุกข์ค่ะ
แปลงแสนสุข
ปลูกหอมแปลงแสนสุข
เออ
โอ้ดูแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เจาะเองปลูกเอง ได้มาจากไหนล่ะคะไอ้ตัวนี้ คิดว่าสั่งทำเป็นพิเศษ
มาเลยมาเลยไหนไหน
หาคนปลูกดูเอา
กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกเย้
รวมพลังพอท
พลังพวท
พลังพอท
พลังพวท
พลังพอท
พลังพวท คิดดี พูดดี ทำดี เสนอดี สลายอัตตา สามัคคี มีผาสุก เย้